ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรฤดีบุญนาคนะคะ นิสิตคณะประมงสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจากวิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ
โอ้ สาขาเดียวกับ professor เลยเนาะ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เล่าให้ฟังเลยคะ เราเรียนอะไรบ้าง เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยค่ะ
ก็เอ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอะค่ะ ในสาขาที่หนูเรียนเนี่ย ก็คือทางคณะอะค่ะเขาวางหลักสูตรไว้ให้หนูตั้งแต่พื้นฐานความเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับคำว่าประมงก่อน หนูได้เรียนทั้งในเรื่องของพื้นฐานประมงในทุกๆด้าน
อืม
เรียนรู้จักสัตว์น้ำ แล้วก็เรียนกฎหมายประมง เรียนหลายๆด้าน
ว้าว
เพื่อเป็นพื้นฐานให้เรามีความเข้าใจเพื่อที่จะศึกษาศาสตร์ความรู้ในเรื่องของการเพาะการอนุบาลหรือว่าการเลี้ยงสัตว์น้ำต่อไปค่ะ
เยี่ยม อธิบายได้ดีมาก หนูมีความตั้งใจอย่างไรที่เรียนสาขานี้ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เรียนคะ
ก็ต้องขอกล่าวก่อนว่าตัวหนูเองเนี่ยที่บ้านทำอาชีพ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นระบบนิดนึงค่ะ
ที่บ้านทำอาชีพประมงอยู่แล้วค่ะ ก็คือเรามีความคุ้นเคยกับทะเล มีความคุ้นเคยกับชาวประมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะรู้ถึง เอ่อสถานการณ์ประมงไทยในปัจจุบัน รู้ว่าในอดีตเนี่ยสมัยคุณพ่อหนูเด็กๆไปออกเรือกับคุณปู่อะค่ะ ไปออกทะเลกับคุณปู่
อืม
คือสัตว์น้ำเนี่ยจะหาได้ง่าย ชาวประมงไม่จำเป็นต้องออกทะเลไปไกลฝั่ง
ค่ะ
อยู่ใกล้ฝั่งเขาก็ได้สัตว์น้ำ
อดีตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือคุณพ่อหนูต้องออกทะเลไปไกลขึ้นเพื่อหาสัตว์น้ำ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยหนูมองเห็นปัญหาตรงนี้และหนูก็คิดว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอะค่ะก็ถือเป็นทางรอดหนึ่งของเรา
อื
ถือเป็นโอกาสหนึ่งที่ถ้าวันหนึ่งทะเลเราสัตว์น้ำน้อยลงเราก็ต้องเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำขึ้นมาค่ะ
ม อืม คุณพ่อเปิดศูนย์การเรียนรู้ไหมคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
เอ่อที่บ้านเอ่อก็คือร่วมกันช่วยกันเปิดศูนย์เรียนรู้และอนุรักษ์ค่ะของชุมชนชาวประมงบ้านกลางอ่าวอยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ
โอ้ เยี่ยมมาก เปิดมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะก็คือคุณพ่อเอ่อทำวิทยากรให้ความรู้กับชาวบ้านหรือว่ากับเอ่อคนที่สนใจอยากทราบว่าเอ่อประมงพื้นบ้านเป็นยังไงคุณพ่อ
อ่า เป็นยังไง
ก็ให้ความรู้มาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
แสดงว่าหนูก็เห็นตั้งแต่เด็กๆเลยซึมซับมา
ใช่ใช่
เป็นลูกคนเดียวไหมคะเนี่ย
ลูกคนเดียวค่ะ
เป็นลูกคนเดียวด้วย ก็เลยเกิดความรักนะคะ แล้วก็อยากจะทำให้ท้องทะเลของเรานะ มี เขาเรียกว่ามีแหล่งทรัพยากรที่ดีนะคะ แล้วก็ปกป้องประเทศของเราไว้ด้วย ดีมากนะคะ ดีใจมากเลยที่เลือกเรียนที่นี่นะคะ แล้วก็ความรู้สึกในการเรียน แล้วก็เราสำเร็จการศึกษามอง มองย้อนไปตอนเป็นนิสิตเข้ามาใหม่ๆ จนเป็นบัณฑิตในวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่ได้มาศึกษาในมหาวิทยาลัย Kasetsart แล้วก็รู้สึกปลื้มปิ่มที่คือหนูเนี่ยเป็นนิสิตจากวิทยาเขตกำแพงแสนหนู
ค่ะ หมายถึงว่าเรียนที่กำแพงแสน
ใช่ค่ะเพื่อนๆในคณะจะมีน้อยรู้สึกว่าเออ
เท่าไหร่คะ
รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะผูกพันกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มีน้อยคือกี่คนคะ
สี่สิบคนค่ะ
สี่สิบ คน คือตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ เราก็อยู่ที่กำแพงแสน เรียนทั้งภาคทฤษฎีและก็ปฏิบัติด้วยกัน มีอะไรสนุกสนุกจะเล่าให้ฟังไหม ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย เยอะ
มีเพื่อนผู้ชายด้วยค่ะ
เหรอคะ สนุกไหมคะ ไปเรียนที่กำแพงแสน
สนุกค่ะคือเราเหมือนที่มันเยอะกว่าตัวเราอะค่ะ
<laughs> ใช่ เมื่อกี้อธิการบดีบอกว่าจ่งภูมิใจว่าเป็นวิทยาเขตที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
ใช
แล้วก็มีอะไรพร้อมสำหรับการเรียนรู้ โดยเฉพาะเรื่องของสัตว์น้ำที่หนูไปเรียนมาเนี่ย ได้ทุกอย่างตอบโจทย์ไหมคะ
ตอบโจทย์ค่ะก็คือหนูอยากได้เทคนิคที่หนูไม่สามารถหาจากที่บ้านได้
อืม
ไม่สามารถฟังจากชาวประมงได้แต่สามารถรู้จากอาจารย์ของคณะประมง
อืม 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 เมื่อกี้ส่งสายตากันแบบว่าลึกซึ้งมากกับเพื่อนๆนะ
<laughs>
เข้าใจความอบอุ่นเลยที่อยู่ที่กำแพงแสน แล้วก็น้องๆมีอะไรทำสนุกๆด้วย เห็นบอกว่าไม่ได้เรียนอย่างเดียว เป็นเจ้าของธุรกิจด้วย อะ ยังไงต้องขยายแล้วค่ะ ต้องขยายให้ฟังนะ
ก็คือตอนสมัยเรียนอยู่ที่กำแพงแสนนะคะหนูก็ก็เปิดร้านอาหารชื่อว่าร้านมูนชีสค่ะเป็นร้านเป็นไฟชีสก็คือก็คือเราทำร้านเป็นไฟชีสขึ้นมาแล้วเพื่อนๆในคณะก็คือไปช่วยช่วยทำทุกอย่างให้แบบให้กลายเป็นร้านขึ้นมา
ก็คือเพิ่มความสนุกให้กับตัวชีวิตตัวเองสีสันตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ร้านยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
ว้าว ดีจังเลยนะ ใช้กิจกรรมให้เป็นประโยชน์นะคะ
อืม
ในช่วงนี้ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง อยากจะมีอะไรพูดถึงผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่เชิญเลยค่ะ
ก็หนูต้องขอขอบคุณอาจารย์คณะประมงทุกท่านแล้วก็อาจารย์ภาคคณะอื่นๆนะคะที่ให้ความรู้หนูแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เอ่อช่วยเหลือกันมาจนเรามีวันนี้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆอีกมากมายที่ไม่ได้เรียนกับหนูแต่ก็ support หนูมาโดยตลอดค่ะ
ขอบคุณค่ะ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าหนูจะเป็นนักประมงที่ดีให้กับประเทศชาติอีกคนหนึ่งที่เข้มแข็งให้กับมหาวิทยาลัย Kasetsart ของเราค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มา